ข่าวแรกเลยดีกว่าครับ เป็นข่าวที่ฮือฮาในโลกโซเชียลกันอยู่ในตอนนี้ ต้องบอกเลยว่ามีหญิงสาวรายหนึ่งครับ ประกาศลั่นเลยว่าเธอเป็นเจ้าของ เซเว่น อีเลฟเว่น ทั่วประเทศนะ
อื ม
แล้วไม่ใช่แค่นั้นยังสั่งพนักงานให้ไปเวฟก็คือเอาข้าวใส่ไมโครเวฟมาให้เธอทานด้วยแล้วไม่ยอมจ่ายสตางค์
อืม
พนักงานก็ไม่ยอมนะฮะข่าวนี้กำลังเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลมากๆนะครับไปติดตามชมคลิปนี้กันครับว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะครับ
ด้วยค่ะ ไม่ต้องคิดตังค์ค่ะเวฟไปเลยค่ะ
ไม่ได้ค่ะลูกค้า
พี่เป็นเจ้าของค่ะเวฟให้พี่เลยค่ะมีกล้องวงจร
เจ้าของก็ไม่ได้ค่ะ
น้องต้องเวฟให้พี่ค่ะพี่เป็นพี่เป็นเจ้าของทั้งประเทศไทยเลยน้องต้องเวฟให้พี่ค่ะ มีกล้องวงจร
เจ้าของก็ไม่ได้ค่ะ
พี่ได้ค่ะ พี่เป็นเจ้าของทั้งประเทศไทยเลยนี่ของพี่เองของแฟนพี่เกาหลีพี่เองเวฟเวฟให้พี่เรียก
ไม่ได้ค่ะ
เวฟให้พี่ค่ะน้อง
ไม่ค่ะ
น้องต้องทำค่ะเพราะว่าพี่เป็นเจ้าของเข้าใจไหมน้องทำให้น้องเป็นพนักงานใช่ไหมน้องต้องเวฟให้พี่น้องก็หาเงินเดือนเนาะเดี๋ยวพี่ก็ต้องมาเช็คเงินอยู่ดี
ไม่ได้ค่ะ
พี่ อย่าอย่าถ่ายอย่าถ่ายรูปพี่ค่ะน้องต้องเวฟต้องเวฟข้าวให้พี่ค่ะ น้องเป็นพนัก
สี่สิบสองบาทค่ะ
น้องต้องเวฟข้าวให้พี่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ก็กับแฟนก็ต้องมาเก็บเงินอยู่ดีพี่ต้องเก็บเงิน ในเซเว่นเซเว่นในประเทศไทยค่ะเพราะว่าพี่กับแฟนเกาหลี พี่เป็น
อ่า
เจ้าของกับแฟนเกาหลีพี่ทั้งประเทศไทยเลย
เนี่ยแหละครับ เป็นคลิปมาจากเพจที่ชื่อว่า
อันนี้
r e s h g a l Moto Punk นะครับ ซึ่งโพสต์คลิปวิดีโอที่เกิดเหตุขึ้นในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นพฤติกรรมของหญิงสาวรายนี้นะครับ อ้างตัวเองว่าเป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศเลยสาขาทุกสาขาเป็นของเธอทำเอาพนักงานเนี่ยงงกันทั้งร้านเลยทีเดียว พร้อมสั่งให้พนักงานนะฮะว่าเอาข้าวใส่ไมโครเวฟก็คือเวฟข้าวให้เธอทานด้วยฟรีไม่จ่ายตังค์ด้วย เพราะว่าในคลิปเธอจะเดินไปหยิบข้าวกล่อง แล้วก็มายื่นให้พนักงานบอกว่าเนี่ยไม่ต้องคิดตังค์นะ พี่เป็นเจ้าของร้านทุกสาขาทั่วประเทศเลยเนี่ยของพี่ของแฟนพี่เองน้องต้องเวฟให้พี่กิน เพราะพี่ต้องมาเก็บตังค์ในร้านทั่วประเทศอยู่แล้ว ส่วนน้องพนักงานครับก็ทำหน้าที่อย่างดีเลยทีเดียวก็บอกว่า คิดเงินก็ได้แต่ตอบกลับว่าไม่ อะไรนะคิดเงินก็ได้แต่ว่า ผู้หญิงไม่ยอมให้คิดเงินนะครับเสร็จแล้วก็บอกบอกว่าถ้าไม่คิดเงินเนี่ยพนักงานก็จะไม่เวฟข้าวให้กินนะฮะแล้วก็เนี่ยเถียงกันอยู่อย่างเงี้ยนะฮะและตอนนี้ก็ยังไม่มีทีท่าเลยว่าหญิงสาวรายนี้จะปรากฏตัวออกมา
อืม อืม
แล้วก็มีความคืบหน้าว่าเธอคนนี้ปกติหรือว่าไม่ปกติอะไรยังไงหรือเปล่านี่
อ่าแต่น้องพนักงานเซเว่นก็จิตแข็งดีนะ
ใช่
ก็โอเคไม่เวฟค่ะพี่ไม่ได้ค่ะไม่ยอมค่ะ
ครับไม่ยอมทำงานตามหน้าที่คือรักษาหน้าที่ยิ่งชีพเลยทีเดียวนะฮะ
คือ เออเจ้าของเองอะต่อให้เป็นเจ้าของเหอะ
ครับ
ก็ต้องจ่ายตังค์
อ่าแน่นอนตามระบบแล้วเงินจะได้เข้าไปอยู่ในระบบ
อืมคือ ถ้าพี่จะต้องมานั่งคิดเงินทั่วประเทศพี่จะต้องจำไม่ได้แน่ๆเลยว่าพี่ไปกินข้าวสาขาไหนมาบ้าง
ถูกแล้วแล้วคุณจะเป็นเจ้าของได้ทั้งทุกสาขาทั่วประเทศขนาดนี้คงไม่มากินข้าวที่มาเวฟอย่างนี้หรอกนะฮะอ่า
<laughs> เออมันเยอะมากอ่ะ เออนะคะอ่ะชื่นชมน้องพนักงานกันละกันมา
ฮะ ครับผม